สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังศุภณัฏฐ์เหมือนตา ได้รับข้อเสนอสัญญาจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยแอดมินเพจ ASEAN FOOTBALL ได้โพสต์เอาไว้ว่า ศุภณัฏฐ์เหมือนตา นักเตะพรสวรรค์ของไทย ได้รับข้อเสนอสัญญาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยศุภณัฏฐ์จะถูกส่งไปยังสโมสร OH ลูเวิร์น ทีมในลีกเบลเยียมโปรลีก ของกลุ่ม King Power International ประเทศไทย ในวงเล็บ กลุ่มเจ้าของเดียวกับเลสเตอร์ซิตี้ เพื่อเริ่มการขอใบอนุญาตทำงาน หลังจบฤดูกาลไทยลีก1ข่าวจาก Main Stand เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังศุภณัฏฐ์เหมือนตา ได้รับข้อเสนอสัญญาจากเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ขอให้ประสบความสำเร็จเพื่อยกระดับฟุตบอลอาเซียนนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ใช้กำลังภายในของเจ้าของสโมสร คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เพราะว่าเจ้าของสโมสรมาจากประเทศไทย เขาจะทำผลงานได้ดี ขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จกับทีมจิ้งจอกเลสเตอร์นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือ การอยู่บนม้านั่งสำรอง โดยไม่มีส่วนร่วมในสนาม แต่ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับนักเตะและประเทศไทยด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ฉันเชื่อว่าศุภณัฏฐ์จะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกับมิโตมะของทีมไบรตัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เขาเป็นนักเตะที่เก่งเลยทีเดียว ศุภณัฏฐ์นักเตะจากประเทศไทย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ ผมจะชื่นชมมากกว่านี้ ถ้าหากเขาได้รับข้อเสนอโดยที่ไม่มี connection จากประเทศไทย เจ้าของสโมสรเป็นคนไทย แน่นอนว่าเขาก็ต้องชอบคนไทยมากกว่าอยู่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า นักเตะไทยคนแรกที่จะได้เล่นกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ถึงแม้ว่าทักษะของพวกเราจะดี แต่ร่างกายของพวกเรา ไม่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ มันคือความจริง แต่ก็ขอให้คุณโชคดีนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า สุดยอดเลยศุภณัฏฐ์ จงทำให้ชาวอาเซียนภาคภูมิใจ คุณทำได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทย ยังคงเป็นประเทศที่มีระบบฟุตบอลที่สมบูรณ์ที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า บางที ถ้าหากไม่มีเจ้าของสโมสรที่เป็นนักธุรกิจจากประเทศไทย ก็คงจะไม่อยากใช้บริการของผู้เล่นรายนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ขอให้โชคดีกับงานใหม่นะ นำนักเตะอาเซียนเข้าไปเพิ่มมากขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนักเตะอาเซียน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เป็นการตลาดของวงการฟุตบอล ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ พลังแห่ง connection มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ผมคิดว่าอังกฤษไม่เลือกนักเตะจากประเทศที่มีอันดับต่ำกว่า 70 นะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ไปเตะในลีกเบลเยียมก่อน เพื่อให้ได้รับใบอนุญาตทำงานในประเทศอังกฤษ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ก็เจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ มาจากประเทศไทยไง ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า สุดยอดมาก นักธุรกิจไทย ทุ่มเงินเพื่อพัฒนานักเตะดาวรุ่งจากไทยลีก ส่วนนักธุรกิจเวียดนาม ทุ่มเงินเพื่อทำลายวีลีก หัวจะปวด มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ในความคิดของผม ชนาธิปสงกระสินดีกว่าศุภณัฏฐ์นะ และชนาธิป ก็คู่ควรกับเลสเตอร์ซิตี้มากกว่า เพราะว่าเขามีรูปแบบการเล่นที่ดี คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ทำได้แค่วอร์มอัพ และนั่งม้านั่งสำรองเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ นี่คือข้อได้เปรียบ ของการมีนักธุรกิจท้องถิ่น ถือหุ้นอยู่ในฟุตบอลยุโรป มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เขาจะเป็นคนแรกในอาเซียน ที่จะได้เดบิวต์ในพรีเมียร์ลีก ผมหมายถึง นักเตะอาเซียนแท้ๆที่ไม่ใช่ลูกครึ่ง คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ อีก 2 ปีข้างหน้า เขาจะได้เล่นใน EPL เช่นนัดที่พบกับลิเวอร์พูล เขาสามารถทำแฮตทริกได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า โอ้ จุดประสงค์ทางการตลาด โดยเจ้าของสโมสรชาวไทย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไม่ใช่เพราะฝีเท้า แต่เป็นเพราะการใช้เส้นสายภายใน สุดยอดเลย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า โชคดีนะศุภณัฏฐ์ จงทำให้อาเซียนเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ เจ้าของเลสเตอร์เป็นคนไทย ช่างเป็นข้อได้เปรียบที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า เป็นข่าวที่ยอดเยี่ยม นักเตะไทย สมควรได้รับข้อเสนอที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ โอเค คุณต้องไปลองวัดฝีเท้าด้วยตัวเอง มันสมควรแก่เวลาแล้ว เพราะว่าประธานสโมสรเลสเตอร์เป็นคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเขา แต่น่าเสียดาย ที่ซูเปอร์สตาร์ดาวรุ่งของพวกเรา อย่างอาริฟไอมาน เลือกที่จะไม่ท้าทายตัวเอง ด้วยการออกไปจาก comfort zone ของเขา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ว้าว ยินดีด้วยนะ wonderkid ของอาเซียน อินโดนีเซียมี มาซิลิโนในลีกเบลเยียม 2 สิงคโปร์มี อิลฮัมฟานดี้ ในลีกเบลเยียม 2 เวียดนามมีกวงไฮ ในลีกฝรั่งเศส 4 มาเลเซียมี ลุกมานฮาคีม ในลีกไอซ์แลนด์ 2 ฟิลิปปินส์มี ซานโดร เรเยส ในลีกเยอรมัน 2 ขอแสดงความยินดีกับชาวอาเซียนด้วยนะ และตอนนี้ ไทยมีศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ในลีกเบลเยียม1 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ผมจำได้ว่า เขาคือผู้ทำลายความฝันของมาเลเซีย ในการแข่งขัน AFC U16 ปี 2018 ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ถือเป็นข่าวที่ดี แต่จะไปเล่นได้ยังไง เพราะเท่าที่ผมรู้มา นักเตะจากประเทศที่มีอันดับฟีฟ่าต่ำกว่า 50 จะไม่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะ จากนั้นก็มีชาวมาเลเซียเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า แต่ถ้าหากพวกเขาตกชั้น ก็จะเป็นอีกเรื่องเลยนะ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า อ้อ เข้าใจแล้ว แสดงว่าเป็นกฎเฉพาะ EPL เท่านั้น แต่ไม่ใช่สำหรับแชมเปี้ยนชิพหรือลีก 2 และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า คนต่อไปคือ อาริฟไอมานจากมาเลเซีย ที่จะได้ไปเล่นกับทีมใน EPL ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ได้รับข้อเสนอสัญญาจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ